โอ้สงสัยเราถามผิดไปนิดนึงใช่ไหม
อ๋อเราบอกว่าขอหน่อยไง
เออเขาก็เลยนิดหน่อยนิดหน่อย
เอาขอบักแอปเปิลจังหน่อยนะ
โอ้ยยังมาจบอยู่บ่เดี๋ยวนี้ สงสัยจะอยากกินจริง
อ่ะ นะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับในช่วงนี้นะครับส่งมอบความสุขกันต่อในช่วงนี้กับแอน อรดี สาวน้อยมหัศจรรย์ ผู้เดินตามฝันจากบ้านเกิด จากดินแดนเมืองดอกคูณเสียงแคน สู่บทบาทการเป็นนางเอกละคร นางเอกซีรีส์ นางเอกภาพยนตร์ และนางเอกหมอลำชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ผู้สร้างปรากฏการณ์ หมอลำไอดอล กว่า 20 ปีบนเส้นทางสายบันเทิง ด้วยความสามารถที่หลากหลายของเธอ จนทำให้เธอก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินอิสระอย่างเต็มตัว และได้รับความรักการยอมรับจากแฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทยในนาม อรดีแบน รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ สุดยอดศิลปินนางเอกหมอลำสาวจากเมืองดอกคูณเสียงแคน แอน อรดี
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่ซัมสู เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพรปู่ใหญ่ซัมสู โปรดเมตตา อีลา เนเด้อ สวัสดีค่ะ เอาเลยเหรอ โอเค ใต้ต้นสะแบงคิดทอดยามแลงยังอ่อนซ้อนใจน้องนี้ หำหอนคิดถึงคำวอนวาจาของอาย กลับขึ้นมา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีหักใหม่เห็นใจคนรอบ้างบ่นออาย หากบ่เคยจางแต่ตัวน้องนางต้องห่างไกล แต่ก็ยัง ฟังใจ หลายปีผ่านไป น้องยังคอยท่า สแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา วันนี้น้องหวนคืนนา อยากให้รู้ว่า น้ งดี ยัง รอ คนรอเนี่ยมันทอละน้องอาย น้องอายหรือทั้งใจอายเหินห่างสั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้นั่งเศร้าดอกหัวใจ คนใครสัญญาใจว่าแท้สิดูแลเปิดทุกอย่างสั่งมาทิมไม่อ้างว้างให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเค็มแต่เกลือเข้มเป็นตานายคือจังน้องนั้นหักอายบ่ง่ายดอกเปลี่ยนแปลง ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอาย สั่งลืมไหลคักแท้นอคนเฮานั่งทนเหงาท่าเจ้าสุมือเกือบเป็นตาย บุญตัวอาย นั่งเศร้าฟูฟายเดี๋ยวมองหาอายไปอยู่ใส จำใจต้องรอเรื่อยไป บ่มือใด สิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีภัยดอกเด้ออายจ้า สิเฝ้ารอวันที่อายคืนหน้ากลับคืนมา สาวนา คน รอ ปรบมือ ขอบพระคุณค่ะ ผลงานเพลงโฮมสแบงแพงหักค่ะ ฝากตอนพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องไกลเคียงทีมาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณทุกๆแรงผลักดันที่สนับสนุนให้กับแอนอรดีแล้วก็ทีมงานอรดีแบนด์ในวันนี้ด้วยนะคะที่สำคัญวันนี้ขอบคุณสำหรับผู้ให้โอกาสกับแอนอรดีในค่ำคืนนี้โอ้ในวันนี้ไม่ใช่ยังไม่ค่ำสิ
ยังไม่ค่ำเลย
เสียงอาจจะยังไม่ปกตินะคะก็ตั้งแต่ป่วยตั้งแต่ตอนนั้นมา ก็ยังแหบร้องเพลงแบบนี้ไปทุกวันนะคะแต่ว่า เสียงไม่ว่าจะยังไงแต่ว่าใจนี่เกินร้อยอยู่แล้วนะคะ ผลงานเพลงนี้พิเศษสำหรับทุกท่านที่ เป็นกำลังแรงใจให้กับแอนอรดีค่ะ วันจากบ้านมา มีเพียงเสื้อผ้าเก่าๆจวนทิ้งหิ้วกระเป๋าใบเก่ารุ่งริ่ง ทั้งเดินทั้งวิ่งมาชานชลา คุณแม่มาส่งเกือบเที่ยงตรงพร้อมด้วยน้ำตาใจ ไม่อยากจะลาไม่อยากจะลาบ้านเกิดเมืองนอน มีเสียงเป็นทุนที่พอช่วยหนุนให้ชื่อเรื่องร้องถ้าหากได้เป็นนักร้องจะไม่พยองจำคำแม่สอน จะตัดเสื้อใหม่สีสดใสเข้ากับไฟนีออนขับขานเพลงใหม่เว้าวอนก้มกราบแฟนตอนรับพวงมาลัย อยากให้แม่เห็น ร้องไม่ได้ น้ำตาไหลปรี ร้องไห้ แฟนแฟนปรบมือพร้อมกับถือมาลัยเขาบอกว่าเสียงร้องได้ ถูกอกถูกใจแฟนแฟนเหลือเกิน ฝันเป็นความจริงแต่ใจไม่ลืมมานนา ถึงวันที่ปรารถนา ได้เป็นดาราคนสรรเสริญ อยากเอาเสื้อใหม่พร้อมมาลัยไปฝากแม่เหลือเกินกล้าบอกใครๆไม่เก้อเขินมาจากทางเดินเด็กท้องทุ่งนา มีใครร้องได้ไหมคะเพลงนี้ ถึงดังยังห่วงแม่ ไม่มีเลย ขอบพระคุณค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับแอน อรดีและอรดีแบนด์
ผู้ใดปรบมือขอให้รวยๆค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะแอน อรดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานฉลองครบรอบ 6 ปีวิสโก้แกรนด์เซลนะคะถูกของแท้
ครับผม ถูกของแท้ของแท้
ณ ห้างวิสโก้โฮเซลหัวทะเลหนองบัว
สารา
ศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมา
โอ้โห
จะ
เป็นยังไงครับ
ขอเสียงปรบมือให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะเอาแบบดังๆอะค่ะมีเสียงด้วยได้ไหมคะ
จะได้มีแรงในการร้องเพลงหน่อย
นี่ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้ล่ำสัตว์จ้ะ
ช่วงค่ำอยู่ที่โคราช
ใช่
ครับผม
กลับไปที่บรบือ กลับไปขอนแก่นนะคะ
มหาสารคาม ขอนแก่น
ไปเก็บเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปเดินสาย on tour กทมแล้วก็ปริมณฑลอีกรอบหนึ่งกะจะกลับบ้านอีกทีก็ประมาณเกือบสิ้นเดือนนะคะกลับไปดูหน้ากำลังใจนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็
หากำลังใจก่อน
ใช่แล้วก็ กลับมาที่นี่
ใช่ครับ
ใช่โคราช
มาส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวโคราช
ขอบพระคุณสำหรับนะคะคุณพันเลิศวิชาพินนะคะขอบคุณคุณวิชุดาพรหมโมบลนะคะประธานบริษัทแล้วก็รองประธานสยามวิสโก้จำกัดในหรือในนามห้างวิสโก้โฮเซลนะคะแล้วก็บริษัทยูนิลิเวอร์จำกัดที่สนับสนุนให้จัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจในมือนี้นะคะ
ครับผม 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 ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากมาย
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย
ใช่
เด็กๆก็เลยจะเยอะหน่อย
เยอะหน่อยเยอะหน่อย
นี่แหละตั้งแต่เชื่อไหมตั้งแต่ก่อนน้องที่จะมาก็ยังคิดว่าเอ๊ะทำไมปีนี้แบบรู้สึกว่าเด็กๆนี่มาแบบ อยู่หน้าเวทีเยอะแล้วก็หลังเวทีนี่ก็จะมีแบบรุ่นนี้เนี่ยค่ะเนี่ยมาให้กำลังใจ
ถ้าถามไปเกี่ยวกับแอนอรดีตอบได้หมดนะเนี่ย
จริงเหรอ
พี่แอนร้องเพลงอะไรนะดังๆ
นี่
เห็นไหม
พี่แอนมีแฟนชื่อใครชื่ออะไรคะ
ข้างหน้าพอได้แต่ข้างๆเมื่อกี้โอ้โห นี่
นั่นไง
เอาไงล่ะ
นั่นไง
บอยไหน เอาตกใจนึกว่าบอยนี่ไม่ใช่นะคนละบอย
ไม่ใช่ นี่บอยอุดร
เอาบอยอุดร
บอยเมียหลายตอนเนี่ยบักเนี่ย
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะอันนี้ค่าขนมหนูเหรอ ค่าขนมหรือใครให้มา คุณแม่ พ่อ
ก็
โอ้ยพ่อให้เอามาให้ซะด้วย
ว้าย แน่ๆเลยมันเป็นแผนแน่ๆเลยน้องเพชรน้องพลอยไม่ได้มาค่ะแม่อันนี้มารอดูน้องเพชรน้องพลอยเหรอคะนี่
จะเอา
โอ้โห
แท้ๆได้นี่นั่งอยู่ข้างหน้านี่
แฟนครับ น้องเพชรน้องพลอยด้วย
ไม่ได้มาเลยนะคะเพราะว่าแอนอรดีก็จะเดินทางไปที่กทม
ครับผม ใช่ครับ
ยาวๆกับทีมงานนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามน้องๆแล้วก็ติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยอรดีแบนด์เดินทางมาพร้อมกับอาจารย์นักดนตรีนะคะด้านหลัง
ครับผม ครับผม นี่ออลดีแบนด้านหลังนี้ครับผม
อาบน้ำไปเนาะนี่เนาะ ตี
มันสิมีผมว่าอาบอยู่
อย่าว่าถอคือเก่าแท้
อาบละคน
มันสิมีผมว่าอาบ
ได้ซัมนี่ได้ซัมนี่
อันที่ได้ซ้ำนี่โอ้ แล้วก็คุณครูกอบ
สวัสดีครับอีกรอบหนึ่งครับผม
เปิดเทอมแล้วช่วงนี้วันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับไปสอนต่อ
วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ไปสอนอีก
ใช่เห็นอย่างนี้ครูนะคะนี่
เป็นคุณครูเลยครับ
ครูนะคะแม่
เอาแม่คือห้องดังเทีย
ค่ะ
ผมมาคือติแม่ ผมมาคือคู่ติ
ไอ้แล้วก็หัวใส่เจ้า
อาขันผมมาคือคู่นี่ผมไปเชื่อมจิตไปเชื่อมหยังคือเขานี่
อย่ามาเถอะ
โอ้ย
พ่อแล้วซ้ำหน่อยกับพ่อแห้งแล้ว
คอยจะ
เจ้าคอยให้คอยสอบถามเนี่ยแต่อยู่น้ำกันมากขอบ่เคยถามว่าเจ้าสอนเด็กนักเรียนแบบปไหน